ระดับพุทธเจ้าท่านก็โดนน่าดูแต่ว่า ท่านไม่ท้อแค่นั้นเองท่านไม่ท้อ ถ้าถ้าท่านท้อเราก็ไม่มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะ
อืม
ป่านนี้อาจจะเป็นโรคประสาทไปแล้วก็ได้แต่นี่ชนคนไทยโชคดีได้หลักธรรมหลายอย่างจากจากพระพุทธองค์คอยแก้ไขจิตตัวเองเราก็เลยไม่มีปัญหากับใคร
เจ้าค่ะพระอาจารย์โอ้โหเป็นเป็นข้อคิดที่ดีมากๆและและและโยมก็มั่นใจว่าคนทุกคนที่ได้ฟังจะมีความสุขแล้วก็มีแรงฮึดในการที่จะทำดีต่อไปแม้จะไม่มีใครเห็นค่าก็ตามนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ทีนี้อย่างนี้เจ้าค่ะบังเอิญมีโยม เอ่อมีโยมอีกท่านหนึ่งนะคะคุณสังรวีถามมาว่าถ้าไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเหนื่อยกับการใช้ชีวิตสามารถบวชได้ไหมเจ้าคะ
มันน่าจะบวชด้วยความสมหวังนะ <laughs> เออ ก็ ศึกษาก่อนจ้ะเพราะว่าถ้ามันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเดี๋ยวบวชมาเดี๋ยวมันก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอีกจ้ะเพราะฉะนั้นตรงนี้แก้ให้ถูกจุดนะถามตัวเองว่ากำลังจะทำอะไรทำทำไมแล้วก็ทำเพื่ออะไรแต่ว่าการมาศึกษาเรื่องศาสนามันก็ดี แต่ต้องเข้าใจว่าเราศึกษาเพื่อที่จะเอาไปดับทุกข์ให้กับตัวเองแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยคนอื่นด้วย ตัวศาสนามันเป็นตัวยาแก้ปวดฟันไม่ใช่น้ำมันใส่ผม เข้าใจหรือไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเจ้าค่ะพระอาจารย์
ตัวศาสนาเป็นยาแก้ปวดฟันคือตัวศาสนามันเป็นตัวดับทุกข์เวลาปวดฟันมันเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเราศึกษาศาสนาเพื่อเอามาดับทุกข์ แต่ว่าถ้าน้ำมันใส่ผมมันเพียงแต่สวยแต่หล่อแล้วก็เอาไปคุยกันว่าศาสนาของฉันดีกว่าศาสนาของแก หรือว่าอาจารย์ของฉันเก่งกว่าอาจารย์ของแกมันไม่ใช่จ้ะศาสดาทุกๆพระองค์อ่ะเขาให้กุญแจมอบกุญแจให้แก่เราเพื่อเราจะได้เอามาไข ประตูคุกแล้วก็ออกจากคุกแห่งความเป็นทุกข์ให้ออกมาเป็นอิสระ แต่ปัจจุบันนี้ได้แต่เอากุญแจมาโชว์กันแล้วกุญแจของฉันสวยกว่ากุญแจของเธอแต่ก็ยังอยู่ในคุกอยู่อย่างนั้นเองจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามออกจากทุกข์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะตรงนี้
เจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วก็มีอีกคำถามเจ้าค่ะโยมถาวรถามมาว่าขออนุญาตฝากเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าสมมุติว่าผมหรือใครที่เสียชีวิตไปแล้วไปเป็นเปรตจะยังจำได้ไหมครับว่าใครเป็นญาติเราหรือเคยเป็นญาติเราเพราะเกิดมาเราก็จำอดีตชาติไม่ได้ครับบางทีญาติเราอาจจะไปเกิดในอบายทุกขติเหมือนกัน
อืมจริงๆ <laughs> ไม่ต้องไปรู้ก็ได้ <laughs> ถ้ารู้แล้วมันจะเป็นทุกข์อะนะแต่ว่ากันกันตัวเองไว้ก็ดีก็คือ ถ้าคนระลึกชาติได้มันยุ่งนะจะบอกให้นะ ตกลงวันๆไม่ต้องทำอะไรหรอกจะไปหาแฟนในอดีตชาติจะไปหาคนที่เขาทำร้ายเราตั้งแต่อดีตจะไปแก้แค้นจะไปวุ่นวายไปหมดเลยจ้ะ แล้วยิ่งถ้าระลึกได้หลายๆชาติเนี่ยไประลึกถึงแต่แฟนอดีตไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติก็พยายามตามหาให้ครบเนี่ยได้เรื่องเลยจ้ะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้พระพุทธเจ้าท่านให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตมันจะดูแลตัวมันเอง ส่วนตายแล้วมันจะไปไหนยังไงมันขึ้นอยู่กับปัจจุบันขณะตรงเนี้ย ทำปัจจุบันขณะตรงเนี้ยให้มันดีที่สุดแล้วถึงเวลาถ้ามันดับวูบลงไป กุศลจิตมันจะสามารถที่จะผลักดันเราไปในที่ที่ดีจ้ะ ส่วนถ้า เช่นเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเปรตเรื่องอะไรต่างๆก็ดีจ้ะถ้าจะระลึกเพื่อที่จะระวังตัวเองเพราะว่าภพภูมิต่างๆที่มันเป็นพวกนรกภูมิอะไรต่างๆปั๊บ อืม ถ้าครูบาอาจารย์ท่านเล่าท่านก็บอกมันน่ากลัวมากท่านเคยไปเกิดดูในสถานที่เหล่านั้นและมันทุกข์ทรมานทำให้ท่านขยาดแล้วชาตินี้ก็เลยคอยระวังตัวเองเท่าที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือตั้งใจเลยว่าจะไม่โกรธใครไม่เกลียดใครไม่อาฆาตไม่พยาบาทอะไรกับใครทั้งสิ้นเลยจ้ะชาตินี้จะมาพัฒนาจิตอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใครถามท่านว่าเกิดมาทำไมท่านก็บอกเกิดมาเพื่อที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง ทำพระนิพพานให้แจ้ง แล้วถ้าจะอธิษฐานก็ อาจจะจะอธิษฐานว่าเกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะทำพระนิพพานให้แจ้งถ้ามันไม่แจ้งในชาติปัจจุบัน แต่ว่าถ้าจะเอาแบบง่ายๆก็คือคำว่านิแปลว่าไม่ วานะหรือภานะแปลว่าปัญหา นิพพานก็คือไม่มีปัญหา ตั้งแต่ปัจจุบันชาติไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอยู่ในที่ร้อนก็อบอุ่นอยู่ในที่วุ่นก็สบายใครมีปัญหาเราไม่มีปัญหากับใครถ้าเราทำแบบนี้ได้สถานที่แห่งนั้นก็จะเป็นนิพพานสั้นๆนิพพานชิมลองนิพพานชั่วขณะหนึ่งแล้วก็พยายามที่จะขยายตรงนั้นออกไปจ้ะก็แล้วแต่จ้ะตรงนี้ ก็ลองค่อยๆฝึกของเราโชคดีที่เกิดมาเจอพุทธศาสนาแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่มาช่วยชี้แนะช่วยพาทำด้วยในตรงนี้สุดยอด เพราะว่าบางคนเกิดมาแล้วไม่มีโอกาสได้เจอ พระอาจารย์ไปมายี่สิบกว่าประเทศก็มีแต่ละที่ไม่ต้องอะไรหรอกแค่ไปอินโดนีเซียเนี่ยไปเกาะบาหลี เมื่อสมัยสามสิบปีที่แล้ว โยมเข้ามากราบน้ำตาไหลพระอาจารย์ไปบิณฑบาต เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นพระบิณฑบาตมาก่อนจนอายุหกสิบ เขามีแต่อ่านในหนังสือแค่นั้นเองพอเห็นเราไปบิณฑบาตนี่เขาดีอกดีใจว่าได้มีโอกาสมาใส่บาตร แล้วก็ได้มาเดินตามขณะที่ใส่บาตร ของพระอาจารย์เองไปบิณฑบาตเนี่ยจะมีโยม สี่ห้าคน หกคนจะ เดินนำหน้าไปคอยแหวกทางให้ <laughs> แล้วก็คอยบอกกล่าวญาติโยมที่จะแล้วก็ข้างหลังบิณฑบาตวันเดียวเนี่ยฉันได้เป็นเดือนเลยจ้ะ โยมมาใส่บาตรกันเยอะมีนักศึกษามาเดินตามพระอาจารย์ก็ให้เขาช่วย ยกอาหารแต่ว่า เขาส่วนมากคนทางด้านนู้นพอได้อาหารเขาก็จะมาเทินหัวแล้วบอกไม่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 เทินหัวนะ ลูกๆเอามาอุ้มไว้แล้วก็นึกถึงแม่ตอนที่ท้องเราอะว่ามันขนาดไหนมันทรมานขนาดไหนก็อุ้มกันเต็มเลยหอบไปเริ่มก็น่ารักดีจ้ะเขาไม่เคยเห็นพระบิณฑบาตดีอกดีใจกัน
อืมเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะวันนี้น่าจะยังไม่มีคำถามเพิ่มเติมโยมก็เลยอยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เมตตาสรุปถึงวิธีที่เราจะสามารถที่จะรู้เล่ห์ของมายาของกิเลสต่างๆแล้วเราควรจะมีวิธีการในการที่จะอยู่กับเขาได้อย่างไรเราได้ฝึกพัฒนาตนเองในช่วงสุดท้ายนี้ด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์
เวลาเกิดปัญหามันจะมีปัญหาทางกายกับปัญหาทางใจ ถ้าปัญหาทางกายก็ถ้าเรายอมรับอะนะ จบจ้ะแต่ว่า ถ้าแก้ไขอะไรได้ก็แก้ไขหน้าที่เป็นเรื่องภายนอกส่วนการปล่อยวางเนี่ยมันเป็นเรื่องภายใน มีปัญหาต้องแก้ไขแต่แก้ได้หรือไม่ได้ใจก็ต้องปล่อยวางเพราะนั้นพอใจปล่อยวางใจมันก็อิสระขึ้นมามันก็จะทุกข์กับใครไม่เป็นอย่างที่เราให้ฟังว่ามีโยมคนหนึ่งโทรมาหาพระอาจารย์บอกพระอาจารย์ โยมโชคดีมากเลย พระอาจารย์ก็ถามบอกว่าโชคดีอะไรโยมเป็นมะเร็งค่ะ เอาแล้วเป็นมะเร็งแล้วโยมไม่กลัวตายเหรอไม่กลัวตุยเหรอเขากลัวมันทำไมคะ ถ้ามันเล่นโยมตุยมันก็ตุยด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ตกลงกันแล้วว่าถ้าอยากจะอยู่นานๆก็เป็นเพื่อนกันไปนี่ก็อยู่มาสิบกว่าปีก็ไม่มีอะไรเพราะว่าใจมันยอมรับสภาพพอมันยอมรับปั๊บมันจบอะแต่ถ้าใจมันไม่ยอมรับมันก็ทรมานอยู่งั้นเอง นะไม่ยอมรับหน้าตัวเองส่องกระจกทีไรก็ เกลียดพ่อเกลียดแม่ทำไมให้ชีวิตมาแล้วทำไมไม่ให้หน้าตาเหมือนกับโยมกิ๊กมยุรินมาทำไมให้หน้าตาแบบนี้มา เขารับหน้าตัวเองไม่ได้อะ แต่ว่าถ้ายอมรับบอกว่าเฮ้ยหน้าของเราเนี่ยเป็นเป็น only one in the world เลยนะเป็นเป็นชิ้นเดียวในโลกเป็นประติมากรรมที่ไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นมันสวยแบบเรามันหล่อแบบเราเนี่ยมันก็โอเคแล้วล่ะ อืมเตี้ยแบบเราหรืออ้วนแบบเราหรือดำแบบเราก็แล้วแต่จ้ะเราก็ภูมิใจ อย่างเจ้าอะไรอ่ะ เอ่อ ดาราตลกผู้หญิงอ่ะท้วมๆอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะดาราตลกผู้หญิงอ่ะ
คุณตุ๊กกี้เหรอเจ้าคะ
ไอ้ คุกกี้จ้ะ เขาเล่าเองอ่ะเขาบอกว่าไปหาหมอถามหมอบอกว่าของของของปุ๊กต้องต้องผ่าตัดตรงไหนบ้างนะต้องต้องต้องตัดตรงไหนบ้าง แกเล่าเองก็บอกหมอบอกตัดตัดคอทิ้งไปเลยเปลี่ยนหัว ให้เปลี่ยนหัวใหม่ซะ เพราะว่ามันลงทุนเยอะมันต้องโอ้โห ก็ดูเดือดทั้งหน้านะมันวุ่นวายมันเปลืองเงินเปลืองทองจ้ะเพราะฉะนั้นในที่สุดของเขาตอนนี้มีคนพยายามที่จะเลียนแบบทำหน้าให้เหมือนเขาอะ เพราะว่า หน้าแบบนั้นแหละทำให้เขาหาเงินได้เยอะอยู่จ้ะก็ประสบความสำเร็จการจะประสบความสำเร็จไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรอย่างอื่นอะเพียงแค่ ถ้าเรายอมรับตัวเองได้ ก็คือถือว่าสำเร็จภายในละทุกข์กับใครไม่เป็นแล้วก็ข้างนอกก็คือยอมรับว่าโอเคแล้วตอนนี้ฝีมือเราเพียงแค่ระดับนี้มันก็เลยได้ระดับนี้แต่ถ้าเราพัฒนาตนเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมันก็จะได้อีกระดับหนึ่ง สุดสำคัญที่สุดก็คือ พัฒนาตนเองทั้งข้างนอกและข้างใน พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆกันแล้วกันแล้วก็
พระอาจารย์เจ้าค่ะเสียงพระอาจารย์มันมิ้วไปเจ้าค่ะ เสียงพระ
ใคร
อยู่ๆมัน
ฮัลโหล
เมื่อเมื่อกี้อยู่ๆก็ก็มิ้วไปแบบไม่ได้ยินเสียงพระอาจารย์เจ้าค่ะขอพระอาจารย์ทวนอีกสักนิดได้ไหมเจ้าค่ะ
ลืมไปแล้ว <laughs> มันโทรศัพท์เข้ามาเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าจ้ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ก็คือว่าเราก็ ทำหน้าที่ของเราที่สุด รักษาใจแล้วก็ทำทำทุกอย่างให้เมื่อกี้โยมก็กำลังนั่งฟังพระอาจารย์เพลินๆผมมิวตกใจดูสิลืมไปเลยว่าพระอาจารย์พูดถึงไหนแล้วเพื่อนๆคะเมื่อกี้พระอาจารย์พูดถึงไหนนะคะใครจำได้เม้นมาหน่อยได้ไหมคะอยากให้พระอาจารย์กำลังฟังเพลินๆเลยค่ะ ไม่มีใครเม้น